เมนูวันนี้นะคะ วาวาขอเสนอไก่ผัดเม็ดมะม่วงจ้า มาดูวิธีการทำเลยนะคะ ถึงว่าจะยุ่งยากนะคะ แต่ว่าผลออกมานะคะคุ้มค่าค่ะคุณผู้ชม รับประทานแล้วก็อร่อยมาก เราต้องบอกว่าอร่อยทุกคลิปนะคะ <laughs> อย่าลืมติดตามวาวาด้วยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยจ้า นี่มีพริกสามสีนะคะ มีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ แล้วก็หัวหอมค่ะ แล้วก็ต้นหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจ้า ไม่ต้องใช้หมดนะ ลูกใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะ เพราะว่าจะหั่นเป็นแบบว่า เป็นท่อนสี่เหลี่ยมนะคะคุณผู้ชม โอ้ย ดูกลิ่นความ มันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันนะคะ พริกหวาน พริกสามสี ลูกละ 10 บาทนะคะเนี่ย หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้จ้า เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนเลย เฮ้ย คว่ำให้สวยๆ ก่อน นี่ ต้นหอม หัวหอมวาวาก็จะหั่นเป็นอย่างนี้เลย เป็นลูกเต๋าใหญ่ๆ นะคะ ได้แล้วจ้า นะคะ เนื้อไก่ที่วาวาใช้นะคะ วันนี้วาวาใช้เนื้อสันในไก่ค่ะ วาวาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้แป้งนี้เลยค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ คลุกไปเลย ไม่ผสมน้ำนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้แป้งมันเกาะที่เนื้อไก่เยอะเกินไปนะคะ นี่ยี่ห้อนี้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใช้มือเลยค่ะคุณผู้ชม ทำทานเองไม่เป็นไรนะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า อุ้ย ชมดูใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะไปทอดไก่กันนะจ๊ะ แบบสะดวกแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปทอดกันจ้า นะฮะเดี๋ยวเรามาเตรียมกันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะนำ สันในไก่นะฮะ ที่คลุกกับแป้งเมื่อสักครู่นี้นะฮะเรามาทอดก่อนนะ ทอดไปก่อนเลยคุณผู้ชม แบ่งทอดนะ <laughs> ประหยัดน้ำมัน เอ้า ไม่ลง เราก็จะหั่นสไลด์หน่อยนะไก่สำหรับเนื้อไก่ ทอดจนเหลืองได้ที่แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะทอดตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะคะ โอ้ยนะคะจริงๆแค่ไก่ทอดกินกับน้ำจิ้มไก่ก็โอละ <laughs> แต่เราทำเมนูให้แบบว่า ให้มันพิเศษขึ้นมาอีกนะคะ นะคะเดี๋ยวว่าจะทอดไก่ให้หมดที่วาวาหมักไว้ละกันนะคะ เราตอนนี้นะคะเรา ทอดสันในไก่นะคะที่เรา คลุกไว้กับแป้งนะคะ ไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ไก่แล้ว นี่จ้า น่ารับประทานมาก ต่อไปนะคะเราก็จะนำพริกชี้ฟ้านะคะหั่นอย่างนี้เลยเป็นแว่นๆแล้วก็ทอดลงไปนะคะ นี่ เพื่อที่จะมาเป็นส่วนผสมของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ กลิ่นพริกหอมมากเลย ส่วนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะอันนี้วาวาก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลย60 บาทได้นิดเดียวเองคุณผู้ชมดูสิฮะ จิ๊ดเดียวเอง นะคะขออนุญาต ทอดพริกนะให้มัน กรอบให้มีสีสันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ นะคะหลังจากที่ทอดพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมา ผัดพวกเครื่องเคียงนะคะให้มัน สุกนิดๆไปก่อนแล้วกันนะคะก็จะมีพริกสามสีนะคะแล้วก็หัวหอมนะคะ ผัดลงไปเลยนะคะเพราะว่าตอนที่เราคลุกนะคะเราก็ จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมากเพราะว่าถ้ามันเหี่ยวมากมันก็จะไม่อร่อยนะคะ อันนี้เอาแค่พอแบบ แต่จริงๆกินดิบมันก็กินได้นะคะ แต่นี้เราผัดให้มันพอ เขาเรียกอะไรนะพอสุกพอสลดนิดหนึ่งนะคะนี่เห็นไหม สีสันเริ่มสวยแล้วนะคะ น้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันจากที่เรา ทอดไก่เมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมโอ้ตายละ โอ้ยดูสีสันสิคะ อู้ โอ้ยกลิ่นพริกหวานหอมมากเลย หลายขั้นตอนนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะนะที่วาวาทำนี้วาวาก็ไป ศึกษาสูตรนะคะจากอาจารย์ท่านอื่นมาเหมือนกันนะคะ <laughs> แบ่งปันกันนะคะแล้วก็วาวาก็มาทำให้ ช่องของวาวาผู้ที่ติดตามวาวาชมกันนะคะ ได้ที่ละคุณผู้ชม ดูสีของมันนะคะ โอเคค่ะได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มขั้นตอนการผัดเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มการผัดนะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะคุณผู้ชมนะคะเราเตรียมส่วนผสมกันก่อน นะคะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะมาวัดตวงอย่างนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ หนึ่ง สอง สองครึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะ ต่อไปค่ะน้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยก็ แค่ส่วนเดียวพอ นี่ ขอปิดน้ำกันค่ะ ต่อไปค่ะน้ำตาลทราย ต้นทราย หนึ่ง สองส่วนพอนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แต่ว่าบางสูตรคุณผู้ชมเขาจะใส่เหล้าจีนด้วยแต่ว่า วาวาไม่มีเหล้าจีนอ่ะ โอ้ยดูสิฮะ อ่ะ ส่วนผสมเราเข้ากันแล้วเรา มาจ้า ความอร่อยจงมา ความอร่อยจงบังเกิด เราเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ คนไปไหนก็ดีนะคะ เพราะจะได้ไม่ ติดกระทะนะคะ ดูจนน้ำแบบว่าข้นเหนียวนะคะ ตายแล้ว แต่ดูจากส่วนผสมแล้วก็ อร่อยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจะยุ่งยาก ยุ่งยากจริงๆค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ทำรับประทานกับข้าวหรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ เดี๋ยววาวาขอเคี่ยวอีกนิดหนึ่งนะคะ เคี่ยวไปเลยค่ะ นี่ก็ได้ที่แล้วคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำวัตถุดิบต่างๆนะคะมา ใส่รวมกันจ้า นี่นะคะ ผักที่เราผัดเอาไว้นะคะ ไก่ที่เราทอดไว้ค่ะ จริงๆกินไก่ทอดเปล่าๆก็อร่อยแล้ว อุ้ย รับรองความอร่อย มาแล้วค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้มีพุทราจีนด้วยนะคะเราก็จะหั่น ลูกใหญ่เกินนะเราก็จะหั่นเลยนะจ๊ะ พริกทอดค่ะคุณผู้ชมที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอ้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ จะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะคะพระเอกของเราค่ะ แคชชิวนัทหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ60 บาทนิดเดียวเองคุณผู้ชมนะคะโรยเข้าไปเลยค่ะ โอ้ยอาหารจานนี้ เอาว่าขออนุญาตเบาไฟนะครับเพราะว่าได้ที่แล้วนะคะ ดูสิคะดูสิคะ อุ๊ยคุณผู้ชมน่ารับประทานมากเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต้นหอมไปเลยจ้า ผัดอีกนิดเดียวก็ได้ที่แล้วนะคะ ใช้ได้เลย อุ้ยไก่ผัดเม็ดมะม่วงแสนอร่อย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ อุ้ยตายละ ทำทานได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ดูสิคะสีสันก็น่ารับประทานนะคะ ครัวคุณวา <laughs> นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ทำตามวาวาได้นะคะ อยากรับประทานเมนูนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้วาวาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เดี๋ยววาวาจะหาเอาเมนูอาหารนะคะ มาทำให้คุณผู้ชมชมละกันนะคะเดี๋ยววาวาขออนุญาตรับประทานก่อนนะคะ สมาชิกเพื่อนบ้านมารอแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อร่อยค่ะ